สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอารี Channel เป็นช่องที่แบ่งปันสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องเย็บผ้า และแพทเทิร์นที่เห็นอยู่นี้นะคะ มันเป็นแพทเทิร์นแบบพื้นฐาน โอ้พี่จ๋าทำไมมันเล็กจังเลย พี่อารีย่อส่วนมาจ้า พี่อารีย่อส่วนให้มันเล็กลง แต่ว่าถ้าพี่ๆน้องๆทำตาม ไม่ต้องกลัวว่าแพทเทิร์นมันจะออกมาเล็กแบบนี้นะคะ ไม่เลย มันจะออกมาใหญ่และสวมใส่ได้จริงตามไซส์ที่เราต้องการเลยนะจ๊ะ แต่ว่าอันนี้พี่อารีย่อส่วนให้มันแบบ กระชับลงเพื่อง่ายในการถ่ายวิดีโอ และง่ายในการ ดูนะคะของพี่ๆน้องๆด้วยเนาะเวลาพี่ๆน้องๆดูจะได้เห็นทุกส่วนเลยนะคะ โดย มันจะสะดวกมากนะคะในการเรียนรู้ ถ้าเป็นแผ่นใหญ่นะคะ ถ้าเป็นแผ่นใหญ่ที่พี่อารีลงเหมือนว่าเป็นกระดาษจริงเลยนะคะ มันจะทำให้ เห็นภาพไม่ครบ บางทีเวลาเราพับหรืออะไรอะกล้องที่เราถ่ายหรือซูมเข้าไป มันก็จะเห็นแค่บางส่วนเท่านั้น แต่ถ้าเป็นตัวนี้มันย่อส่วนลงเราจะเห็นทุกส่วนเลยนะคะ ง่ายต่อการเรียนรู้ แต่ทำออกมาแล้วมันไม่ได้เล็กแบบนี้นะคะ มันก็จะได้ใหญ่พี่ๆน้องๆทำออกมาก็จะได้แผ่นใหญ่เลยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ มันทำให้พี่อารีมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีกำลังใจนะคะ ทีนี้ก็เลยเกิดไอเดียทำตัวนี้ขึ้นมานะคะ เป็นแผ่นเล็กแบบนี้เนาะก็คือได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจจากพี่ๆน้องๆจริง ๆนะคะ ยังไงฝากกดติดตามพี่อารีด้วย กดติดตามไม่พอนะคะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งมันจะมีกระดิ่งด้วยนะคะ เข้ามากดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปของพี่อารี ทีนี้คลิปตัวนี้นะคะ ตอนนี้พี่อารียังไม่ได้ทำแต่ว่าคลิปการย่อส่วนแบบนี้พี่อารีจะแยกเป็นหมวดหมู่ไว้ต่างหากนะคะ หมวดหมู่นี้เราจะไปดูได้ที่ไหนก็คือดูได้ที่ playlist นะคะ ในช่องของ YouTube มันจะมี playlist นะให้เรากดเข้าไป ทีนี้ก็เลือกมันจะมีหมวดหมู่ต่างๆนะคะ ให้เราเลือกดูได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอที่เป็นแบบย่อส่วนนี้พี่อารีจะทำเป็น หมวดหมู่ การสร้างแพทเทิร์นวงเล็บแบบย่อส่วนนะคะ การทำแพทเทิร์นวงเล็บแบบย่อส่วน สามารถเข้าไปดูได้ แต่ไม่ต้องตกใจยังไงทำออกมาแล้วได้แผ่นใหญ่แน่นอนนะคะ จะไม่ได้ ไม่เป็นแผ่นเล็กแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจ แต่ว่ามันเรียนรู้และก็ง่ายต่อการเรียนรู้จริง ๆนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการสร้างแพทเทิร์นง่ายต่อการถ่ายวิดีโอของพี่อารีด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็มาสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องอารี Channel ด้วย บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ